สวัสดีทุกคนด้วยนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่การ unbox กันอีกเช่นเคยที่เออไม่ใช่บล็อกนั่นเองก็วันนี้เรามาแกะเรื่องที่หลายๆคนน่าจะรู้จักของรักพิมพ์นั่นเองนะก็คือเรื่อง Blue Period นั่นเองก็คืออันนี้เราแบบเออบังเอิญสั่งมาได้เนาะก็ใครได้ดูในเอ่อทางเพจของเราเนี่ยก็จะรู้นะเพราะว่าอ่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามเพจเราสักนิดนึงนะเพราะว่าเราจะมีการอัปเดตข่าวอะไรสักนิดนึงไปติดตามเพจเราเอาไว้นะก็โอเคก็อ่าซึ่งเราสั่งมาเป็นเล่มสามนะเพราะว่าได้มาในราคาปกเนาะเพราะว่าคือเล่มหนึ่งกับเล่มสองคือมันมันแบบมันไม่มีอ่ะเออก็ก็เลยสั่งมาแค่เล่มสามเนาะแล้วตอนนี้เราก็สั่งเล่มหนึ่งกับเล่มสองไปแล้วเนาะก็รอมาส่งเนาะก็เดี๋ยวอัดคลิปรวมเลยแล้วกันก็เดี๋ยวเราแกะกันก่อนนะเดี๋ยวเราขอตัวแกะกันก่อนคือคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนแบบเยอะมากนะเพราะว่าคือเราไม่ได้เอาไมค์มานะแล้วก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยคือไม่คิดว่ามันจะมาส่งวันเนี้ยเออก็โอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะ โอเคทุกคนเราขอบอกก่อนนะก็คืออันนี้เนี่ยเออคือเราเสียเงินเพิ่มนะประมาณร้อยมันมันราคาตกมันน่าจะอยู่ที่เก้าสิบเนาะเราเสียไปร้อยห้ามั้งอืมเขาบอกเขาเพิ่มแพ็กเกจเออเราก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มยังไงเออเรานึกว่าเขาจะใส่กล่องมาให้เพราะว่าแบบเสียตังค่านี่แล้วแต่ว่าช่างมันเถอะนะน่าจะเพิ่ม bubble หรือเปล่าเออนะน่าจะใช่เดี๋ยวแกะกันต่อ เออคนน่าจะเพิ่มแพ็กเกจจริงแหละแพ็กเกจหนามาก มาแล้วทุกคนหนาวเรื่องเลยนะก็นี่นะก็คือ Blue Period นั่นเองก็ถามว่าคือเราเอ่อรอเล่มหนึ่งมานะก็เล่มหนึ่งกับเล่มสองก็สั่งแล้วเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเล่าประสบการณ์การเอ่อสั่งให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคทุกคนเหตุผลที่เราแบบไปได้หนังสือตัวนี้มานั่นก็คือเราเอ่อเข้าไปใน Lazada เนาะเราสั่งจาก Lazada ก็ร้านไหนก็มีอยู่ร้านเดียวนั่นแหละ Lazada ที่แบบเออดีๆอ่ะเออนั่นแหละมีอยู่ร้านเดียวก็เออเราก็เข้าไปสั่งใช่ไหมแล้วคือตอนแรกเราค้นหาไปว่า Blue Period เราก็ไม่คิดว่าจะมีหรอกแล้วก็เจออันนี้เออเราก็เลยกดโอ้โหตอนแรกเรายังไม่ได้กดสั่งนะคือเรากดใส่ตะกร้าไว้แล้วเราก็เออไปดูคลิปใน YouTube ว่าแบบควรสั่งดีไหมอะไรประมาณนี้แล้วสักพักพอตอนแรกมันมันเหลืออยู่สามชิ้นเนาะอ่าแล้วพอเราไปดูในตะกร้าแล้วเรากดรีใช่ไหมมันก็เหลืออยู่ชิ้นเดียวแล้วก็เลยแบบโอ้โหรีบเลยชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นของเรานะเออก็นั่นแหละอ่าสำหรับใครที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะก็อ่ารักพิมพ์อาจจะมี reprint นะแล้วก็คอยส่อง Shopee ส่อง Lazada บ่อยๆนะเพราะว่ามันมันมันชอบเติมอ่ะแอบเติมอ่ะเออก็นั่นแหละยิ่งร้านนี้ร้านมันชื่อร้านอะไรเคตัวเคอ่ะเออเคนำหน้าเออร้านนี้เขายิ่งเออยิ่งชอบแอบเติมเลยเนาะก็โอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวไปแกะเล่มเอ่อสองกับหนึ่งเออก็โอเคไป โอเคทุกคนอ่าตอนแรกเราก็จบไปแล้วแหละ แต่เราขอเพิ่มเติมอะไรสักนิดนึงนะ ก่อนที่เออจะไปดูแกะการแกะเล่มหนึ่งกับเล่มสองแล้วก็คือเหตุผลที่ทำให้เราซื้อเรื่องนี้เนี่ยก็คือคือเราไปเห็นแบบใน TikTok หรือใน Twitter เนี่ย มันจะมีคำพูดอะของในตัวละครเป็นกรอบคำพูดอะแบบมันมีคำแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคือมันเป็นสายแนวศิลปะใช่ไหมมันก็เหมือนว่าในบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยเออสนับสนุนเอ่อไม่ค่อยดันในแนวนี้นะก็มันก็จะมีคำพูดแบบว่าอ่าเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วกันตัวอย่างแบบพวกนี้แหละเออก็ซึ่งเราก็ทำให้เราอยากลองมาอ่านดูเนาะก็โอเค มันแบบเกี่ยวกับการค้นหาตัวเองอะไรประมาณนี้แหละนะอ่าก็แค่นี้แหละที่จะบอกโอเคเดี๋ยวไปดูการแกะดีกว่า
โอเคนะทุกคนเราก็มาทำการแกะเอ่อ Blue Period เล่มที่เอ่อหนึ่งกับสองกันเลยนะหลังจากที่ได้แกะเล่มเอ่อสามไปแล้วเนาะก็โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวขอเริ่มแกะกันก่อนเลยก็จะไม่พูดมากอะไรเดี๋ยวค่อยไปพูดตอนแกะนะเพราะว่าคือพัสดุมันเละนะแล้วก็เรามีที่อยู่อยู่ด้วยนะก็เลยเออเดี๋ยวรีบแกะดีกว่าเนาะก็เดี๋ยวขอแกะจากตรงนี้แล้วกันนะอืมไม่แน่ใจว่าด้านไหนเป็นด้านหน้านะเพราะมันมีเอ่อชื่อทั้งสองด้านเลยนะ โอเคนะทุกคนก็แกะไปเรียบร้อยแล้วก็คือช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าจะลงคลิปน้อยลงหรือเออเยอะขึ้นหรือยังไงก็เพราะว่าตอนนี้เราเรียนออนไลน์เนาะอ่ะก็เริ่มเรียนออนไลน์แล้วก็เริ่มไม่ค่อยว่างแล้วนะ ก็นี่นะ Blue Period เล่มหนึ่งกับเล่มสองก็แล้วโทรศัพท์ตอนนี้เราก็เหมือนจะพังแล้วนะ ก็ต้องซื้อใหม่นะเดี๋ยวอ่ะขอก้มลงสักนิดนึงนะนี่นะก็คือ Blue Period เล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสองเนาะก็ อ่ะโอเคเดี๋ยวแกะกันก่อนแล้วค่อยไปพูดคุยกันที่หลังแล้วกันนะโอเค โอเคทุกคนนี่นะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือ Blue Period เล่มหนึ่งกับเล่มสองเนาะก็คืออันนี้เราสั่งมาจากกลุ่มใน Facebook นะซึ่งจะว่ายังไงดีล่ะคนขายเขาก็ตอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็เราขออาจะบอกก็ได้บอกดีไหมเนี่ยว่าซื้อร้านไหนเนี่ยแต่ว่าก็อ่ะเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้อ่ะเดี๋ยวอาจจะบอกก็ได้ว่าซื้อร้านไหนถ้าถ้าคอมเมนต์ไม่ถูกปิดแล้วก็ถ้ามีคนถามมาแล้วกันนะก็เอ่อไม่รู้ว่าเอ่อจะมีเหลืออยู่ไหมแต่ตอนที่เราดูเนี่ยเอ่อตอนที่เราซื้อเนี่ยเขาบอกว่าเหลืออยู่หนึ่งชุดนะเป็นหนึ่งถึงสามเนาะก็เราก็โพสต์ค่ะไอโพสต์ถามไปในกลุ่มว่าใครมีขายบ้างนะแล้วก็ได้มานะอ่ะก็โอเคราคาส่วนราคาเนี่ยเราได้มา อ่าเกินกว่าปกนิดนึงนะอ่ะก็ที่เรายอมซื้อเนี่ยปกติเราจะไม่ซื้อแบบราคาโกงใช่ไหมแต่ว่าที่เรายอมซื้อเนี่ยเพราะว่าคือมันราคาเล่มละร้อยสิบบาทเนาะอ่ะก็เนี่ยราคาปกมันเก้าสิบบาทก็ยี่สิบบาทเราก็ไม่ได้อะไรอ่ะเออก็เลยเออซื้อซื้อมานะแล้วก็บวกค่าส่งไปทั้งหมดนี้ก็สองร้อยหกสิบบาทเนาะส่งแฟตเนาะกล่องก็สภาพอย่างที่เห็นเลยเนาะก็นี่ถือว่าสวยงามเลยนะถามว่าเราจะแกะอ่านไหมอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้มีงานนะ อ่าแล้วก็เอ่ออาจจะอ่านแหละต้องอ่านอยู่แล้วนะอ่าคงไม่ไปอ่านอีบุ๊กหรอกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันความรู้สึกไม่ค่อยเหมือนกันอ่านอีบุ๊กเราจะแบบขี้เกียจอ่านแต่ถ้าอ่านรูปเล่มอ่ะอาจจะอ่านแล้วคนหลายๆคนบอกว่าเออเล่มแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างง่วงนอนนิดนึงแล้วก็แล้วก็ตอนนี้เรื่องนี้เนี่ยอ่าไม่ขาดตลาดเท่าไหร่นะก็คือหาได้อยู่นะก็เพราะว่าเหมือนสำนักพิมพ์เขารีมาเนาะอ่าแล้วก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะก็ก็สำนักพิมพ์ก็เหมือนแบบปรับตัวเนาะก็ รีมานะอ่ะสามเล่มเลยอาจจะมีบางร้านเนาะก็อันนี้เราได้ราคาปกนะอ่าก็อันนี้ไม่ได้ราคาปกไม่ได้ราคาปกแต่ว่ากล่องนี้เดียวก็ดับได้นะอ่าก็โอเค ก็ถ้าใครอยากจะได้ก็รีบไปหากันช่วงนี้ก่อนที่อนิเมะจะมาแล้วจะแลไปยิ่งกว่าเดิมนะก็ถามว่าเราจะขายต่อไหมเราคงไม่ขายแล้วมั้งเออน่าจะน่าจะไม่ขายแหละเออซื้อมาอ่านเนาะแล้วก็ถามว่าเรามันเป็นเอ่อแนวแบบศิลปะใช่ไหมถามว่าเราเอ่อ อ่าชอบศิลปะไหมเราก็ถือว่าค่อนข้างชอบนะเพราะเราชอบวาดรูปชอบอะไรอย่างนี้เนาะก็โอเคแต่ก็วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็นั่นแหละก็จะลองอ่านดูนะอาจจะมีแรงบันดาลใจในการวาดรูปมากขึ้นเนาะก็โอเคเรามาดูตัวละครกันก่อนนะตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นพระเอกเนาะอ่าค่อนข้างหน้าตาดีใช้ได้เลยนะตัวละครก็เท่ดีนะอ่ะก็นี่พระเอก Blue Period ก็เล่มหนึ่งจะหนาเนาะ ด้านหลังก็นี่นะก็จะเป็นเรื่องย่อแนวก็จะเป็น Slice of Life ใช่ไหมอ่าแล้วก็สิบห้าบวกเนาะอันนี้พิมพ์ในเอ่อวันที่หนึ่งเดือนสองปีหกสี่ก็คือวันที่เราเริ่มเก็บมังงะเลยนะก็เราเก็บตอนเดือนเอ่อกุมภาเนาะอ่าคนนี้เหมือนจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าน่าจะเป็นกับดักนะน่าจะเป็นผู้ชายนะคนนี้นะเหมือนเขาแต่งหญิงเฉยๆอะเออก็นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวต้องรีบไปเรียนแล้วทุกคนรีบรีวิวดีกว่านะก็นี่ด้านหลัง ปกอันนี้ก็จะดูเอ่อหนาน้อยกว่าเนาะนี่ ดูหนาน้อยกว่าโอเค อ่ะคนนี้เรารู้สึกเอ่อชอบคนนี้ยังไงไม่รู้นะก็คือเขาเนี่ย คือเราไปดูมานะก็เขา น่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรของพระเอกนี่แหละแต่ว่าคนพากย์คนนี้ก็คือคนที่พากย์มิโดริยะอิซุคุนั่นเองนะหรือว่าเดกุของเราใน My Hero Academia เนาะ ซึ่งก็นั่นแหละนะภาคภาคในฉบับอนิเมะนะก็ซึ่งน่าสนใจดีก็เลยอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะ อ่ะก็ประมาณนี้โอ้พูดอ่ะก็อ่ะก็อยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าขอตัวลาไปก่อนเพราะเราต้องไปเรียนออนไลน์แล้วนะอ่ะก็ครูตามแล้ว
โอเคนะทุกคนก็ก่อนที่เราจะจากกันไปก็เรามีเรื่องจะพูดอะไรสักนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้เอ่อ Google Classroom ของเราเนี่ยเออคนมันเต็มเนาะก็เลยเข้าไม่ได้นะก็เลยเออมาอัดคลิปก่อนนะก็คือเออเราจะทำการบอกว่าตอนนี้ช่อง YouTube ของเราเนี่ยมีผู้ติดตามทั้งหมดสองร้อยคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเราอะปิดผู้ติดตามไว้เพราะว่าแบบไม่อยากยึดติดกับมันอะเออก็คือแบบผู้ติดตามเท่าไหร่ก็ได้แค่อยากจะทำทำทำนะก็เราปิดมาตั้งแต่อ่าเริ่มทำช่องแรกๆแล้วนะก็โอเคสิ่งที่เราจะมาสิ่งที่เราจะมาพูดวันนี้เนี่ยก็คือทำการขอบคุณทุกคนนั่นเองนะก็ อยากจะขอบคุณจริงๆนะ เพราะว่าตอนแรกที่เราทำเราเริ่มทำแบบไม่มีคนดูสักคนเลยนะอ่าพูดจริงๆ อันนี้คือแบบทำแบบโอ้โห ลงไปเกือบสิบคลิปได้ไม่มีใครดูเลยนะ ก็เริ่มมีคนดูดูมาช่วงหลังๆนี่แหละเนาะก็ก็เลยเอาละขอบคุณทุกคนมาก อยากให้ทุกคนเนี่ยมาคอมเมนต์เยอะๆ ไม่อยากให้ทุก YouTube มันปิดคอมเมนต์เรานะก็คืออยากให้คนมาคอมเมนต์เยอะๆ เพราะว่าเราชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยเนาะก็มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นอะไรกันได้นะก็เราเริ่มทำเดือนกุมภานะก็ก็เลยตอนนี้ก็เป็นเวลากี่เดือนก็ขี้เกียจนับอะเออแต่ว่านั่นแหละก็มาถึงสองร้อย sub จนได้นะก็ถามว่ามีอะไรแจกไหมก็คงไม่มีอะไรนอกจากเออใจดวงน้อยๆ <laughs> อ่ะก็ไม่มีอะไรแจกหรอกนะเพราะว่าคือมันก็หลายอย่างอ่ะเออก็เลยแบบด้วยเหตุผลหลายๆอย่างก็เลยยังแจกไม่ได้นะก็อ่ะก็เดี๋ยวดูก่อนอาจจะแบบอ่าสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอะไรก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะก็อ่ารับรองว่าต้องมีกิจกรรมแจกแน่นอนอาจจะไม่ได้แจกของแต่อาจจะแบบเออแจกตังอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็โอเคเอาล่ะคลิปนี้ก็แค่มาพูดขอบคุณนั่นแหละแล้วก็จะถ่ายปกคลิปด้วยนะเดี๋ยวเลือกมุมดีๆก่อนโอเคเอาล่ะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันละบ๊ายบาย